เอามาแล้วมาแล้วเอาน้องน้อยมาแล้ว มาบัดนี้มีคนอยู่พี่อันนี้สบายดีล่ะ เอ้ยเจ้านางมานั่งข้างเอ้ยพี่นั่ง เออใช่ใช่บักน้องดู อ้ายคือไผนี่ อ่า
เพิ่นอยากกินนมแล้วอันนี้
อยากกินนม
โดยให้ก็ตื่น
ทำไมมึงคุกขี้ได้ตัวไว้แท้นี่ อ่า
กินทั้งข้าวกินทั้งนม
<laughs> อ๋อ ไปกินนี่ล่ะ อืม กินข้าวได้นาง
ยัง
ยังไม่ได้กิน อ๋อ มีหยังกินมานี่สิมากินข้าวนำนี่
สี่สามกิโล
ปิ้งไก่เซโน มีได้ปิ้งไก่เซโนนะ
นี่แหละ
โอ้กินน้ำเลยเด้อ ตำเจียวพร้อมเด้อ ตำเจียวปิ้งไก่เซโนตำหมักถั่วเนาะป้า โอ้มาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอีหยังเป็นอีหยังอันนี้สามดัง เรียนสลายอยู่เนาะ หมองน้ำสางท่อพ่อพี่น้องเอ้ยโดย อ๋อ สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะ โดยโหอันนี้มันเฮือนของไผเด้เฮือนหลังนี่ อ้าวโธ่ งัวกับพ่องัวบัดนี้ เช็ดบัดนี้งัวกินนั่นไว้ล่อเด็กน้อยแล้ว อ่า โห อืม อ้าวโธ่มันเป็นหม้ออิหยังอันนี้ เช็ดปิ้งปลามาไปแล้ว ปลาปิ้งปลาพี่นี่ เคยเห็นแต่อันเพิ่นเอาพาไงกวบแกงบัดนี้มาวันนี้เห็นเอาพาไงกวบปิ้งปลาบัดนี้ อ่า แม่งของไผนี่ บ่
ของแม่ลูกอ่อน
ของแม่นงอน <laughs> สบายดี โหอันนี้ อ้าโต เบิ่งเบิ่งปิ้งปลาขาวบ่
ปิ้งปลาปาก
ปิ้งปลาปาก อืม เก้ากวบแบบสินี่
อัน
แล้วยังขี้พุ่นถึกบ่ อ่า โห ปิ้งปลาปากของแม่นุ่งอ่อนใช้ชาโดนผู้น้อย
นอนอยู่เทิง
นอน
จะได้เพิ่นตื่น
เป็นจังไดคือว่าย้ายขึ้นมาพี่อันนี้
มัน ย่านมันล่ม
มันเป็นอะไรลมแห้งบ่
บ่แบบเสามัน มันบ่ดีแน่แถว
เออไปอยู่ห้องก็ได้ปะ อ้าโธ่ โหอันนี้บ่ได้เห็นกันแต่โดนๆเลย
มาดูล่ะ
อืมไส สบายดีก่อน
สบายด
เอี อเป็นหยังคือตัดผมนี่ บ่เห็นเอ้ยใหญ่ตัดผมบอกเลยอยากตัดผมบอกแล้วเอ้ยใหญ่บ่
เพิ่น แบบเพิ่นมักลิ้นขี้ต้มสะบุญ
อ่า
ยามใดก็ผมก็ขอดอยู่นี่แม่ก็เลยตัดแล้วบ่ไปโรงเรียนบาดนี้
เออ
เครียดแม่แล้วบ่ไปโรงเรียน
บ่ไปโรงเรียนเลยเป็นหยังยังบ่ไปโรงเรียน อายหมู่บ่ วันดิ ใช่น้องได้ใช่น้องนะ น้องหันชื่อหยังน้องนะ
ธันวา
น้องธันวา บ่น้องปีใหม่บ่แม่นบ่
หนึ่งธันวา
น้องธันวา อ๋อ
หัวหลายหลายสะบุญ
โหน้องใหญ่มานั่งลิ้นกับอันนี้บ่ใหญ่ อ๋อกินข้าวกินน้ำไหมนาง ได้ยังกินตอนเที่ยงนี่ ฮะ ยังบ่ฮู้ว่ายัง เฮ็ดบาทนี่
หัวก็หลายหลาย
เออแต่เก่าคืองัวบ่หลายเป็นยังงัวคือหลายแท้บ่นี่
มันอันนี้โมงเพิ่นมายามนี่ฮะ โมงงัวเพิ่นปล่อยมาเด้
อืม หมูงัวหมูงัว
แม่นแล้วก็หอมตามมักสลีแน่ ต้มมักสลี
โอ้จะต้องสิได้ขายบ่
โดย
เบิดแล้ว
น้องโมไปขายสะบุญ
โอ้ที่เอาน่ะสามูเพิ่นเอาไปขายน่ะของเจ้าบ่นั่นน่ะ
แม่น
อ๋อ
ขายกำไรมากับปันกัน
ทึนเอาไปคืน
แม่น
กำไรปันกันหันงัวสิฆ่าปิ้งปลาจะไปแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ
แต่ละเทื่อนะขายสองคนซื้อเป็นสอบมื้อนี้นะ
อื
บ่ได้ซื้อเป็นสอบ
ม โดย
ทุนก็บ่หลายแน่ทุนก็ไปซื้อนมลูกเมื่อวานนี้แล้วก็ซื้อแพมเพิร์สก็เลยเหลือบ่หลายก็ซื้อส่ำเรามีมาขายได้เท่าใดก็ปันกันคือเก่า
อ๋อ อืม
เมื่อวานนี้สอบหนึ่งสอบปลายพู้นแหละสะบุญขายสองคนมื้อนี้ ครึ่งสอบก็เลยให้เพิ่นไปขายผู้เดียว
โอ้สมมุติว่ามาอันเอามาเป็นสอบนี่ต้องแยกกันไปขาย เจ้าเอาไปขาย
แม่ แม่
เอาไผเอาลูกซะ
อันบางทีก็คันพ่อเพิ่นอยู่ก็ให้พ่อเพิ่นเอา คันพ่อเพิ่นบ่อยู่ก็ไปฝากนำแม่เฒ่าอยู่เทิง
โอ้สามหมู่นี่คือเอาลูกไปนำตลอดเพิ่นนี่
แม่น
บ่อยู่นำคนบ่ลูกเพิ่นน่ะ
บ่อยู่ คันคืออันคันว่าเอาดำชั่วคราวดำชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ได้อยู่
อ๋อ
คันน้องโมไปผัดคือสิว่า ตอนแลงๆพู้นเพิ่นมาหั้นน่ะ
ก็บ่ขายยังก็ลกกระเดียด
แม่นเพิ่นเข้าขายแถวในเมือง
อืม
ทางสะพลไปผัดไปแถวใกล้ๆนี่แถวบ้านเราแถว
อ๋อ
แล้วบัดนี้คันเพิ่นอยู่ก็สิอยู่นำแต่สะพลผู้เดียวคันขนาดมื้อนั้นน่ะเอ้าแป๊บเดียวหนึ่งไผก็บ่อยู่ จากที่เคยอยู่นำเราน่ะบ่อยู่แบบเพิ่นลื้อเพิ่นติดแม่เพิ่นแล้ว
อืม อ๋อแบบว่าเคยเอาไปเนาะแบบติดกับแม่เลย
แม่เพิ่นเคยเอาไป อืม
ตะกี้คือบ่งามๆหนึ่งอันนี้เป็นหยังคือบ่มอมมาแมมแท้บัดนี้ บ่ อันนี้คนเก่าน่ะไปใช้อันนี้เห็นกับคนเก่านะ บ่ อันนี้คนเก่าอยู่หนองขี้ตมนะบ่ อยู่เฮือนเก่าแล้วบ่อันนี้คนเก่านะ ใช่เฮือนเจ้าหลังเก่านะ เป็นหยังยังขึ้นมาพี่นะ ฮะ บ่นะ เป็นหยังขึ้นมา ลมทางเฮือนไปบ่ บ่นี่ <laughs> อ้าย
มันมีห้องไหล
ฮะ
มันมีห้องไหล
มันมี ไหล
มันมีหยังหลาย
มันมีห้องไหล
มันมีห้องหลาย
มันมีห้องไหลน้ำไหลห้องน้ำไหล
โอ้มันมีห้องน้ำไหล ผู้มาอีกแล้วสารฝนเอ้ยสิจกหม้อเจ้าแล้ว ต้องแบบไล่ไปบัดเดียวเนาะ ไล่ไปเป็นไปกระบวงได้นะ
ดูสิเลยงัว
อืม
ผูกเวียน ผูกเวียนไปเลย
ฮะ
มานี่ได้ผูกเวียนไปเลย
หมวกไปเลย อ๋อใหญ่นอนอยู่ไสเมื่อคืนนี่
มัน
นอนอยู่เฮือน อืมอยากมืดแท้คนมางามๆหนึ่งเนาะนั่งอยู่พี่โดนมืดหันหน้าพี่ดูนะเจ้าน่ะเออ กินโดดหนามืดก็คืออยู่ คนว่างามๆหนึ่งยามมาพี่ดูค่ะอันนี้ยามมาพี่นั่งเออ กินบ่ขนม
กิน
กิน จำได้อยู่บ่ชื่อสาวหยังนี่
ชาบุญบันนา
สาวบุญวันนะ แม่นบ่ จำได้แท้ บ่ อืม ถามเอ้ยใหญ่ดูหาไอ้ใหญ่นะบ่ได้ซื้อฮู้จักสาวนะ
บอกว่า
คือบ่ อืมใหญ่ไปยังแขวจะคือแบบนั้นนะ ฮะแขวคือห่างแท้
ห่างแต่เกิด
มันห่างแต่เกิด อ้าวหวานยิ้มใส่ผู้บ่าวบ่แห้งแน่น้ำลายสิแตกใส่ผู้บ่าวบัดนี้ เนาะ <laughs> เบิ่งดูหาเบิ่งเบิ่งเอาเอาอีดีสมมุติว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอยากไปจัดแขวให้ได้ซะ เอาหน่อยยิ้มเบิ่งดูหา
ยิ้มใส่กล้องมาเด้อ
อยาก <laughs> เอาเว้าบ่ได้เว้าดีได้จริงจังนะใหญ่เอ้ยบางทีเจ้าใหญ่มาแขวแบบนี้หั่นผู้บ่าวว่าบ่เอาดอกแก่นแขวเชาะหนาวแห้งแล้ว
อยากดัดฟันอยากดัดฟัน
อยากดัดฟัน อืมแล้วแขวนี่ต้องดัดเนาะโดนเข่าก็หากัน ดัดฟันนี่แพงบ่
คันดัดถาวรกับเพลงเด้อสบุญ
ถ้าดัดแบบธรรมดานี่ก็บ่แพงเนาะ
แม่นดัดแฟชั่น
แล้วแฟชั่นเพิ่นเอิ้นแบบไปเปลี่ยนสามเดือนเปลี่ยนเทื่อหนึ่งบ่หรือว่าเป็นอาทิตย์
สามเดือนเปลี่ยนเทื่อหนึ่งก็ได้
อ๋อ ดัดฟันนี่เราก็ยังอยากดัดอยู่เดะอยากให้อันแขวเข้าหากัน แขวเอื้อยอะ <laughs> คอมเมนต์มามาอยู่ได้สารฝนได้ว่า น้องใหญ่กับน้องน้อยนี่คือว่าแตกต่างกันแท้เขาเจ้าว่า น้องบัดเว้าเก่งบัดเอื้อยบ่บ่มักเว้ามีแต่ยิ้มอย่างเดียว
เอื้อยผัดขี้อาย
แม่น บ่ค่อยเว้า แต่คือว่าฮ้ายน้อง ฮ้ายน้องเป็นอยู่บ่ ฮะ
เป็น
บางคนแบบนี้คือสิฮ้ายน้องบ่เป็นซะ อืมมีไผแน่มาหาอีหล่ามื้อนี้
บ่รู้ชื่อจักคนเลย
โอ้ชื่อจักคน โอ้ชื่อจักคนเลยอืมเอาน้องกุ้มอยู่บ่เจ้านะ
<laughs>
สมมุติว่าน้องน้อยคือว่าสาวลำพลเพิ่นในฝากน้องให้เอาสิเอากุ้มอยู่บ่กล้าฝากอยู่บ่เจ้าวะ
บ่กล้า
บ่กล้าบ่กล้าฝากเออกลุ่มแต่ว่าบ่กล้าบ่กล้าฝาก
โดยบ่กล้าเพราะว่าเพิ่นยังน้อยอยู่
อืมยิ่งคืออันนี้นี่จบเลยเด้ออันนี้นี่กินข้าวยังอันนี้มื้อนี้นะเจ้านะหืมบะ
ยังไม่ได้กิน
ยังบ่ได้กินถ่ายกินปิ้งปลานะแม่ไปตัวเดียวนี่แม่เราบ่ได้ให้กินแน่นะเราปิ้งตัวเดียวเดี๋ยวเราคลามซับ
เพิ่นเพิ่นกินบ่ได้แหละสะบุญเอ้ยสาลีก็เบิดตั้งเท่าใดหมาก
อืมซื้อซอยเพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่ซื้อไข่ลูกแต่บักซีดีนี่เบื่อแล้วอ่ะอยู่หน้าเฮือนกับป้าบักซีดีวันนั้นก็เจ้ามาให้พอดีแสนหนึ่งพอดีแสนหนึ่งหั่นเต็มหม้อเจ้านี่แหละบักซีดีข้าวเหนียว
หมอใช้
หม้อใหญ่นี่เลยเอาอยู่พี่บ่ได้บ่แสนหนึ่ง
แล้วสอบหนึ่ง
ชอบมึงเท่าไหร่
สองสามแสนผู้ใดสบุญ
ฮะ ชอบ
สอบหนึ่งช่วงเมื่อกี้นี่นะสอบหนึ่งสามแสนสามแสนซาวจนบ่กล้าโดยจนบ่กล้าซื้อมาขาย
ชอบหนึ่งอะไร จิบ
คือแบบนี้มันลงแหน่ก็สองแสนสองแสนเจ็ด
เออ บ่ถ้าว่าเฮาซื้อดิบหันได้ดีอยู่ทางบ้านเฮาน่ะถ้าว่าขายสุกหันเขากายเอ้าแม่นไผสามานี่หลานสาวอืมรู้จักชื่อเอื้อยอยู่บ่นี่ไปนั่งพี่นั่งนั่งกับน้องอันนี้สิ
น้องแอดดี้ก็งามงามน้องแอดดี้
ฮะอันนี้ฮู้อยู่บ่เอื้อยเอื้อยหยังนี่
เอ้ยหยัง
เอื้อยหยัง
บ่ฮู้
หึ
มื้อนั้นเพิ่นถามอยู่ได้ตอนไปยินแม่น้องมวยแม่เอ้ยอันนี้ชื่อหยังเอ้ยอันนี้ชื่อหยังเพิ่นอาย
ฮู้อยู่ บ่ถามอยู่บ่ถามเราดูหั่นเจ้าชื่อหยังเหรอ
ถามมันดู
ถามดูหะไว้ยังไงเอ้ยพาไปเอาขนมนี่ไว้ถามดู
ถามมันดู
ถามดูหะเอ้ยชื่อหยังบอกดูเทศบัดนี้บ่ได้กินขนมคักๆบาดนี้
บัดยามเพิ่นเว้าผู้เดียวยังน่ะเว้าเป็นเป็น
อืม
คันแบบนี้แบบเราถามนี่แหละอาย
อืม บ่ขี้อายบัดนี้นะ
แม่ตัดผมให้แล้วบ่ไปแล้วโรงเรียนนะเราบ่ไปเราย้าแล้วบ่ไปเราอาย
<laughs> อืมน้องอันดี้น้องชื่อซันซันว่าบ่
น้องธันวา
น้องธันวาสารพลก็แข็งแรงไว้เนาะเจ้ามาได้ลูกระบบตุ้ย
บ่ตุ้ยบ่ยังบ่ได้ชั่งน้ำหนักปานนี้สบุญ
อืมบ่เพราะแบบไอ้คือหุ่นแบบธรรมดาเลยคือคนบ่แม่นแม่นอ่อนนี่แบบว่าแข็งแรงไว อันพูดว่าลูกพี่ลูกน้องเจ้าชื่อหยังเกาะ
สะดาว
เออเห็นเพิ่นเมื่อดินบุญบ้านเฮาอยู่ นี่เพิ่นเพิ่นเมื่อกับคนพี่น้องไทบ้านส่งเมื่อบุญบ้านเฮา
โดยเพิ่นอยู่บ้านสง
เพิ่นเมื่อไอ้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ถามเฮาหรอกเพิ่นเมื่อเพิ่นฉลองปุ้งอยู่แต่ว่าสิทักเพิ่นว่าเพิ่นย่างก่อนนะ
อ๋อ
แต่เมื่อเห็นเพิ่นอยู่ ครั้งแรกเห็นเจ้าเห็นข้างหลังคิดว่าเป็นเจ้าเอ้าแม่ปุ้งมายังนี่วะเด้อลืมว่าเป็นชาวอนาสดาวเพิ่น
คือกันนะ
แม่นคือกัน อืม ไปน้ำทราย เคยเห็นเคยเห็นอันนี้อยู่บ่ เคยเห็นอยู่ไส
ดูนี่
ที่กันแม่หมวยบ่อ่า ไปจะไปเอากุญแจรถน้ำลุงไปไปเอาขนมให้น้องไป ไปว่านี่บ่ไปบ่ ฮะ ไป ถามชื่อเอ้ยก่อน ถ้าอยากกินขนม
เจ้าชื่อหยังก็ถามเอื้อยเจ้าชื่อหยังว่าซี้วะ
เอ้าบ้านนี้
เอ้าเพิ่นอายเลยบัดนี้
เออ
เขิน
บ่จักเลยบ้านนี้
แหม
อืมอันน่ะน้องผู้น้อยหันกินนมเจ้าเองบ่หรือว่านมพุ่น
กินนมฝุ่นแหน่กินนมแม่แหน่คือแม่ไปเฮ็ดเวียกแบบขายเครื่องขายของก็กินนมเสริม
อืม
บางทีก็น้ำนมบ่หลายแหน่สะบุญเพิ่นน่ะกินหลาย แบบ
อืม
กินบ่รู้จักอิ่มว่าซั้นซะ
คือมาบัดนี้แถวทางหน้าเพิ่นบุกเบิกแล้วเพิ่นเฮ็ดหยังสาวฝน
ยังบ่รู้
อ๋อ คือแบบใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วเพิ่นสิให้อยู่ฮอดมื้อใดซะเจ้าย้ายขึ้นมาเทิงพี่นี่
อันนี้ก็ยังบ่รู้จักเจ้าของดินเพิ่นก็คือมื้อนี้เนาะหัวหน้าหน่วยเพิ่นมาก็ เพิ่นสิเว้าแบบว่า คนแบบแปลกหน้าเข้ามาหลายนะเพิ่น สิไปถามทางเจ้าของดินว่าให้มาอยู่บ่จั่งซั้นจั่งซี้คันว่า เป็นหยังมาเนาะคันเว้าเว้าไปก่อนเนาะเป็นหยังมาแบบเพิ่นแบบบ่รู้หั้นนะว่ามีเรือนคนหลายปานนี้อยู่ในนี้หั้นนะ
อืม
บางทีก็ คันว่า
กี้มันก็บ่ได้หลายปานนี้เนาะ
แม่นมีเรือนหลังเดียว
แม่ไปอาบน้ำกันเดียว
อืม
นะไปอาบน้ำกันเดียว
จะไปอาบน้ำแล้วสิพาไปเอาขนมมาไปอาบน้ำไปเอาขนมก่อนไป
บัดนี้เพิ่น
อ๋อ
เพิ่นเว้าว่าเพิ่นสิไปถามเจ้าของดินเพิ่นว่า เพิ่นให้คนมาอยู่บ่หลายแบบนี้ก็บ่ได้แจ้งหัวจุหัวหน้าจุหัวหน้าหน่วยหั้นนะ
แม่นตามหลักที่บ้านเราต้องไปแจ้งเนาะ
โดย
แต่งเสนอเพิ่นอื
บัดนี้คันเพิ่นลงมาเนาะคันเพิ่นให้อยู่ต่อก็ได้อยู่คันเพิ่นบ่ให้อยู่ก็
ม หมดขั้นนะลูก
ก็สิได้ย้าย
ย้ายไปเรื่อยๆคือว่าชิดหม้องนี้ก็ย้ายขึ้นเทิงย้ายขึ้นเทิงพอเทิงก็สิได้
แม่นก็สิได้ บ่มีหม้องย้ายแล้วนี่ก็ดินเพิ่นเบิดสุดเลย
เออ เนาะไปปิ้งปลาใหม่เดี๋ยวบัดนี้
ไปปิ้งปลาใหม่
เอ้าบัดนี้ไปน้ำทรายไปลูกไปไปเอาขนมให้น้องไปแล้วยายไปเอาขนมให้ก็ได้ดังเด้อ ไปขนมให้ดีก่อนเอากุญแจรถน้ำลุงไปลูกไปไปนี่พี่ย่างพี่ใช้รถสบุนคันได้สี่บอกก่อน ไปพาไป ไปย่างพี่ ให้เกิบบ่ใส่บ่เกิบนะ
แต่เฮียสมู
ฮะ
แต่เฮียสมู
บ่ไปสะไป ไปเหยียบน้ำบ่นี่ อ่าใส่บ่แม่นคันนี้บ่ คันนี้รถไฟคันนี้นะ ฮะ แม่นบ่ อืม ใส่ ใช้คันไหนของสบุน คันนี้
อันนี้
แม่นบ่เบิ่งเหยียบน้ำไหมนะ เหยียบน้ำได้เบิ่ง โอ้ย เบิ่ง อืม อ่ะอีละมาเป็นมือกล้องให้ป้าจับ พาจะเอาขนมให้น้องเด้อเปิดแล้ว เช็ดแบบนี้ มันดี
ขอบใจ
ขอบใจสาวยัง ฮะ
สบุญบานนา
ขอว่าไว้ว่าไว้
สบุญบานนา
เออคิดฮอดดีบ่บ่ได้มาแต่โดน
คิดฮอด
แม่นบ่คิดฮอดแท้บ่
โดย
บ่ได้ตัว
โดย
ถามว่าเด็กน้อยตัวได้เพิ่นว่าเป็นหยัง ฮะ
เป็นบาป
เป็นบ้าไผเว้า บ่แม่เว้าบ่ แม่เว้าว่ามันเด็กน้อยตัวน่ะสิเป็นบาปบ่ เห็นบ่ อืมคิดฮอดข่อยอยู่บ่
โดย
ข่อยบ่ได้มาจักมื้อน่ะนับมื้อเบิ่งดูนับมื้อเบิ่งดู จักมื้อบ่ได้มา อ้าวบัดนี้จำบ่ได้ซ้ำบัดนี้ อืมไปบ่ไปเที่ยวสิพาไป ไปกับเอื้อยชายไปบ่ นี่อันนี้หันชื่อเอื้อยน้ำทรายเด้อ น้องเอิญมึงดูเอาออกใหม่นะออกออกมึงดูจะเอาขนมให้นี่เอื้อยน้ำทราย
ใส่น้ำทราย
บัดหน้ามาดิดน้ำข่อยหน่อยเด้อ
หนาดินน้ำข่อยในเด้อ
เอออ่ะโอเคเก่ง อ้าวบัดนี้ เอื้อยน้ำทรายเพิ่นนะ พี่ย่างมาทั้งเฮือนจ้าพี่ลูกไป ไป พี่มาน้องย่างพี่มา อืม เอ้ยดี ทางสบุญ มาวันนี้สั่งสาวน้ำผลก็ได้ย้ายขึ้นมาเทิงพี่เพื่อพี่น้องเอ้ยเด้อว่าแม่ลูกอ่อนเนาะ อ้าวโธ่ อืม พอจะพูดปวกกินเราอะปวกกินได้ได้จำเป็นต้องได้ง่ายขึ้นมาพี่เกือบกับบ่ใช่โอ้ยเหยียบน้ำไปเนาะอันนี้เอ้ยอืมพาไปปั่นชูเอ้ยกินบัดนี้อ้าวบัดนี้เอ้ยให้สมาอีกนี่อ้าวเอามาแล้วมาแล้วเอาน้องน้อยมาแล้วมาบัดนี้มีคนอยู่พี่นี่สบายดีล่ะเอ้ยเจ้านางมานั่งข้างเอ้ยพี่นั่งเออใช่ใช่บักน้องดูอ้ายคือไผนี่อ่า
เพิ่นอยากกินนมแล้วบัดนี้
อยากกินนม
โดยหากะตื่น
ทำไมมึงคุกขี้ได้ตัวไว้แท้นี่อ่า
กินทั้งข้าวกินทั้งนม
<laughs> อ๋อไปกินนี่ล่ะอืมกินข้าวได้นาง
ยัง
ยังไม่ได้กินอ๋อมียังกินมานี่สิมากินข้าวนำนี่
สี่สามสี่
ปิ้งไก่เซโนมีได้ปิ้งไก่เซโนนะ
นี่แหละ
โอ้กินน้ำเลยเด้อตำเจียวพร้อมเด้อตำเจียวปิ้งไก่เซโนตำหมักถั่วเนาะป้าตู้เบิดเท่านั้นอืมไผซื้อมาให้ล่ะ
บุญ
อืมซื้อปิ้งไก่ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่
โอ้แบ่งให้เด้อครึ่งหนึ่งเด้อไผเป็นคนตำเจียวไผตำแซ่บ
มีเทลเอ
มีเจียวมาแล้วโอ้เจียวก็มีเลยเนาะคักซะ <laughs> มีเจียวเองยังบ่หิวบ่นี่นะ
ยัง
ยังบ่หิวอืมให้วันนี้อันนี้สิแป้งให้เอื้อยอยู่บ่บัดนี้ฮะอันนี้จะสิแป้งให้เอื้อยอยู่บ่อันนี้แป้งตัวใดก็ให้เอื้อยดิคิดเลย
ตัวหนึ่งทางอันตัวนี้
เป็นไง <laughs> อืมเอาจะเก็บไว้กินบัดนี้เจ้าวันนี้มัดผมเลยไปอาบน้ำเด้ออันนี้คนเก่าน่ะไปใช้วะจักแล้ววะอยู่หนองบัวมันไปจักอันนี้เก่าวะ <laughs>
แต่ตัวนี้
อืมแต่ตัวนี้ <laughs> โดยพอดีเขามาเยี่ยมมายามพอดีโดยป้าสายนั่นน้องน้อยจะได้ไปหากินข้าวนะนางเนาะเมื่อป้าได้สาวน้ำฝนเด้อโดยสบายดีสบายดีก็นั่นดิ
สบายดี
โดยโอเคสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องไอ้ทั้งสบุญก็ได้มาเยี่ยมมายามเนาะพอดีมาพ่อทางสาวน้ำฝนเพิ่นกำลังปิ้งปูปิ้งปลาอยู่เพิ่นย้ายขึ้นมาเทิงพี่เพิ่นก็ <sighs> โธ่เนาะย้ายตลอดพ่อพี่น้องเอ้ยยกย้ายเอออพยพบ่ได้มีเป็นนั่นทำคนว่าขี้คร้านย้ายแน่นี่บ่รอดเลยพ่อพี่น้องเอ้ยโดยอ้าวสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยพ้อกันคลิปหน้าเด้อ